สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Dragon ball xenoverse สอง กันอีกแล้วนะฮะ แล้วก็วันนี้เราก็อยู่กับ เอ่อ ที่ไหนวะ ในป่าแห่งหนึ่งนะฮะ มันวันนี้เราไม่ได้มีอะไรมากนะ ก็คือเราจะมาเอ่อจัด skill สาย strike นั่นเองนะฮะ มันเป็น skill ที่ เหมาะสำหรับพวกสายปะทะนั่นเองนะมาเริ่มที่อันแรกครับ เราเริ่มกันเลยเนาะ คิว คิว Bang กันก่อนนะ skill คิว Bang เนี่ย เอา เอาที่มันเพิ่ม Basic Attack กับ Strike Super นะฮะเอาแค่สองอันนี้ก็พอนะ ที่เหลือจะเพิ่มจะลดอะไรก็ได้นะเผื่อบางคนมันยังไงล่ะมันไม่ได้แบบผมไงคือบางคนอาจจะเป็นแบบเลเวลห้าอยู่อย่างเงี้ยก็เอาอันประมาณไหนนะ เออเอาอันประมาณอันอันไหนวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืมอัน เอออันแบบเนี้ยก็ได้ เออนี้ก็ได้เนี่ยเดี๋ยวนะอันไหนวะเอออันนี้ก็ได้เนี่ย Basic Attack ไม่ต้องแรงก็ได้นะเอา Strike Super นะ ต่อต่อไปครับ Super Soul ผมใช้ของท็อปโปเนาะท็อปโป God of Destruction เพิ่มพลังโจมตีทุกอย่างระดับ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล นั่นเองนะก็คือแรงไส้แตกนั่นเองครับแต่ช้านะ เพิ่มพลังแบบ recharge stamina ช้า วิ่งช้านั่นนู่นนี่ แต่นั่นไม่ใช่เหตุผลนะ เพราะว่าเราเป็นสายแทงนั่นเองนะ ต่อไปที่ skill ครับ skill แรกครับ Gigantic Rage นะครับแน่นอนครับเราเล่นปะทะระยะใกล้ขนาดนั้นนะ การที่เรามี skill ป้องกันสัก skill หนึ่งแล้วมัน แบบเป็น skill ที่สวนคืนได้ก็เป็นอะไรที่ดีนะก็คือ Gigantic Rage ที่ผมเลือกใช้ เพราะว่าระหว่างที่เราโจมตีเราสามารถกดท่านี้เพื่อ cancel การโดนโจมตีของเราแล้วเราก็สวนคืนจับศัตรูเหวี่ยงลงพื้นแล้วก็ทุบรัวๆนั่นเองนะ ต่อไปครับ Burning Shot ท่านี้เรียบง่ายครับเป็นของไปกูฮังนะเป็นท่าที่แบบพุ่งไปข้างหน้าเตะศัตรูแล้วก็พุ่งตามแล้วก็ฟาดคืนนะ และแน่นอนครับขาดไม่ได้ครับ นั่งสมาธินั่นเองนะของจีเลนที่จะทำให้เราหลอดพลังเต็มสิบนั่นเองนะเพราะว่าไอ เอ่อ คิว คิว Bang ที่เราเอามานะไม่ได้เพิ่มพลังให้เราเต็มนั่นเองนะ ต่อไปก็ Ultimate Charge นะเอาชาร์จให้แรงไปเลยนะเพราะว่าเราต้องใช้ท่านี้นั่นเองครับท่าต่อไปก็คือ Power Rush ครับ ท่านี้เป็นท่าที่ เป็นท่า strike ที่แรงที่สุดนะณตอนนี้นะถ้าเกิดแบบเอาแบบกดเฉยๆนะแต่ว่าถ้าเอา strike ที่แรงที่สุดจริงๆแบบที่ไม่ต้องกดทีเดียวก็คงจะเป็นไอ้ท่าเนี้ย เนี่ย Sword of Hope เป็นท่าของทางนั่นเองไอ้ท่าเนี้ยจะแรงที่สุดนะถ้าเอาแค่ damage แบบ damage ทั้งหมด แต่ว่าไอ้ Sword of Hope มันต้องกดหลายครั้งไงก็ต้องกดฟันฟันฟันตีฟันฟันฟันตั้งหลายรอบกว่าจะทำ damage ได้สูงสุดคือใช้เวลาต่างจาก Power Rush นะ ก็คือกดทีเดียวจบ ปล่อยเลยจบ กดโดนโจมตีศัตรูโดนก็คือได้ damage แรงก็คือ damage แรงที่สุดในแง่ของความไวนั่นเองแต่ว่าถ้าเอาในสายเดียวกันน่ะ Sword of Hope จะแรงกว่า นั่นเองนะ ต่อไปครับ ความแรงเราก็ต้องต้องการความคล่องตัวนิดนึงนั่นก็คือ Burning Strike ครับเป็นท่าที่พุ่งไปหาศัตรูเตะ แค่นั้นเลย เพราะว่ามัน เราไม่ต้องการความซับซ้อนในการโจมตีที่แบบเฮ้ยต้องกด combo นั่นนู่นนี่นะ เราต้องการความคล่องตัวด้วยในบางครั้งนั่นเองนะว่าเซตเนี้ย เราเอา Super Soul ของท็อปโปมาซึ่งมันช้านั่นเองนะ ต่อไป ถ้าแปลงร่าง ถ้าแปลงร่างที่เพิ่มพลัง strike ได้ดีที่สุดนะสำหรับในมุมผมว่าเอาซูเปอร์ไซย่าปกตินะ part ที่แล้วเราเอาซูเปอร์เบจิต้าใช่ไหมครับเพิ่มพลังโจมตี ki blast แต่ว่า part นี้เราเอาซูเปอร์ไซย่าครับก็คือเพิ่มพลังโจมตี strike แรงมากๆ อันอื่นก็แรงนะอันที่จริงไอ้บีสก็แรง เอ่อซูเปอร์ไซย่า God ซูเปอร์ไซย่า อะไรพวกนี้แรงเหมือนกันนะไอ้ท่านี้ก็แรงเหมือนกันแต่ว่า ผมใช้ซูเปอร์ไซย่าดีกว่านะเพราะว่าเราจะต้องการ warp เลยนะคือเราแบบ ยังไงล่ะ คือ เราเป็นเผ่าไซย่าเราก็ต้องเล่นสายไซย่านะ <laughs> ต่อไปท่านี้แล้วแต่กันแหละครับว่าเราจะเอา skill ไหน ผมใช้ Spirit Slash นะก็คือสวนคืนด้วยนั่นเองก็ตั้งกันทั้งสวนคืนเลย มาเราจะมาดูกันว่ามันมีประสิทธิภาพมากแค่ไหนครับโอ้ยบินไปช้าว่ะ นี่ คือบางทีผมอาจจะพูดเร็วจนหายใจไม่ทันก็มีนะ <laughs> คือเราอยากจะทำให้คลิปแม่งกระชับไง คือบางทีมันก็ไวจนฟังไม่ออกเลย เราจะเล่นด้วยการ เล่น offline battle นะ Parallel Quest รู้สึกว่าจะมันมีเงื่อนไขเนาะเอาเป็นหนึ่งต่อหนึ่งไปเลยครับ Parallel Quest มันต้องเล่นนานต้องรอศัตรูคือเกต cutscene นั่นแหละไม่ใช่อะไรหรอก นี่ เลือกไปเลยครับ ต่อไปศัตรูผมอยากสู้กับโกจิต้าโกจิต้าซูเปอร์ไซย่าสี่นะ นี่ มา โกจิต้าต้องสู้กันที่ map ไหนดีนะ map นี้แล้วกัน แบบพระเจ้า มา เราจะดูกันว่าประสิทธิภาพของ skill นี้น่าจะเราน่าจะทดสอบสักสองสามรอบนะ เกมน่าจะจบไว เขาชนะ <laughs> อ่าขอชาร์จก่อนแล้วกัน คือการที่เราเล่นสายเนี้ยสิ่งที่มันจะตามมาก็คือ นี่ ก็คือเรานั้นต้องชาร์จด้วยตัวคนเดียวนะไม่มีเพื่อนกันให้ เนี่ยถ้าเป็นกรณีนี้เราก็ ทำพยายามเบรก stamina ให้ได้นะ ปึ๊บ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  ถ้าเบรกไม่ได้ก็อุ้ย อุ้ยเชี่ยไม่ได้ว่ะ ชิบหายละ เดี๋ยวทุกคนจะงงว่า warp อะไรนะฮะก็คือถ้าเราเป็นซูเปอร์ไซย่าเราจะ warp แบบนี้ได้ครับนี่ warp แบบนี้นี่นี่แหละครับที่ผมหมายถึง ต่อไปครับ Burning Strike เลยครับ เฮ้ย อุ้ยไม่โดนดิเชี่ยมัน stamina รีก่อน อุ้ย limit break นี่แหละของท็อปโปเอาเลยนี่ ข้อดีของ limit break ของท็อปโปก็คือเราจะไม่โดน ซี ซี ใดๆทั้งสิ้นนะ นี่ นี่ ขอใช้ อุ้ยมันไม่ถึงว่ะเชี่ยเอ้ยชิบหายแล้วโคตรสวยเลยขอนั่งสมาธิเลยแล้วกัน เพิ่มหลอดเลือดให้เต็มไอ้หลอดพลัง เฮ้ย เฮ้ยเชี่ย อุ้ยโอ้โหเอ้ยรู้สึกว่ามันจะไม่ได้เพิ่มแค่นี้ฮะ มานี่สิปึ๊บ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  ปึ๊บ ตี power rush ไปเลยจ้าเฮ้ยชีพหายแล้ว เฮ้ยไม่ต้องใช้พี่ นั่งสมาธิใหม่มันหมดไวมากต้องนั่งใหม่นั่งใหม่ มันจะมาทดสอบไปดูครับว่าไอ้ power rush แรงแค่ไหนครับผมต่อให้โกจิต้าเลือดเหลือเท่านี้แล้ว ไม่ไม่ต่อให้แล้วโว้ยอุ้ยเชี่ยไม่โดนอีกแล้ว แม่งเอ้ย มันก็ช่วยไม่ได้ว่ะ Burning Shot อุ้ยไม่โดนอีกแล้วกูใช้โอ้ กูยอมเลย เฮ้ยโกจิต้า พอแล้วโอ๊ย มันเก่งหรือว่ากูกากวะเนี่ย Burning strike โอ๊ยโอ๊ยโดนขัดแบบ โอ้หมดเสียชาติเกิดเลยกูเฮ้ยถามจริงโกจิต้าเฮ้ยเดี๋ยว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  อ๋อ ไอ้เชี่ยตาแรกกูก็แป้งแล้วเหรอวะอะไรกันเนี่ยเฮ้ยเลือกคู่ต่อสู้ผิดหรือเปล่าวะเฮ้ยเราน่าจะพลาดตรงไหนสักอย่างหนึ่งต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหน เชี่ยกูโฆษณาแบบนี้กูน่าจะขายของไม่ได้นะเนี่ย <laughs> เชี่ยไปสงสัยเราต้องเอาใหม่ว่ะ เอาล่ะมาอันดับแรกนะเราต้องใช้ท่าวาร์ปนั่นเองครับ อาจจะต้องทนนิดนึงนะเราไม่มีเพื่อนเรามาคนเดียวเราไม่สามารถชาร์จแบบอิสระได้ อืม เราต้องเปลี่ยนเป็นซูเปอร์ไซย่าขั้นหนึ่งก็ได้คือมันแปลงร่างได้สามขั้นใช่ปะล่ะอุ้ย อือ ถามคนดูแบบกูจะรู้ไหมเฮ้ยมันกันมันกันได้วะ เอาขั้นหนึ่งก่อน เพราะว่าเราจะทำการเบรกนั่นเองนะมันวาร์ปได้นะซูเปอร์ไซย่าถ้าเรามีท่าชาร์จนะ แบบนี้ไง เฮ้ยเชี่ย อี เอาละวาร์ปวาร์ป นี่ จะเบรก stamina โอ้โห ใช้ชีวิตลำบากมากเลย นี่ อุ้ย กูจะเบรก stamina ทำไมมึงไม่ชาร์จให้กูล่ะ ช่วยไม่ได้ว่ะ เอาใหม่เอาใหม่รอจังหวะ แบบนี้ อุ้ยมันหลบได้ว่ะ ไอ้เชี่ยเอ้ยมาชาร์จแบบอิสระไปเลย นั่งสมาธิไปเลยครับ เรามีอุ้ยมันกดจับโอ้ย อุ้ย โอ้ยเชี่ยทำแบบนี้ เฮ้ยกูเลือกคู่คู่ต่อสู้ผิดปะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไป Burning strike โอ้โห ชิบหายแล้วผมว่าผมน่าจะคำนวณอะไรพลาดไป เลือกคู่ศัตรูโหดไปโอ้โหเชี่ย เฮ้ยเอาใหม่ดิ กูไม่ไหวละกูไม่กูไม่แนะนำเซตละกูเล่นตามสัญชาตญาณกูละไอ้ชิบหายกูขอดูหน่อยสิเฮ้ย อ๋อสวยแล้วไง ออกไป อื มาดูกันว่าเราจะทดสอบกี่รอบนะ ไอ้เชี่ยมันคือผมพยายามผมอาจจะโฟกัสผิดจุดนะผมพยายามที่จะใช้ skill ให้ดูมันเลยแบบเป็นอย่างนี้ไง อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ แต่ว่าไม่เป็นไรครับผมจะพยายาม จะทำให้ดูว่าประสิทธิภาพ skill เราสูงแค่ไหนเรายังไม่ได้ใช้ Gigantic Rage เลย เอาให้รู้ไปเลยว่า Gigantic Rage แม่งสุดยอดแค่ไหนนะ เฮ้ย อ๋อ ไปไกลๆก่อนคนจะชาร์จท่านี้แม่งข้อเสียก็คือแม่งชาร์จช้าช่วงแรกนะ ขอเสียสละบางอย่าง ซุปเปอร์ไซยาขั้นสอง อุ้ย นี่ นี่ไงเนี่ยประโยชน์ของ Gigantic Rage ครับเรามันมา ตีมาสิ เฮ้ยเชี่ย มันต้องใช้ stamina ด้วยเหรอวะ เฮ้ยไม่ต้องใช้ก็ได้นี่นี่นี่เมื่อกี้เราใช้ไปแล้วถึงจะไม่เห็นภาพแต่ว่า เราก็ กูไม่ต้องการแบบนี้ไอ้เชี่ยไปไปตามใจกูสักทีเหอะขอร้อง ขอร้องละนี่ Burning Shot แบบนี้เลยอืมอ๋อ มึงชาร์จอย่างนี้เหรอวะ อย่าให้กูได้ใช้ power rush ได้นะมึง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  มึง ซุปเปอร์ไซยาขั้นสามไปเลยอ๋อ จนกว่าจะได้ใช้ power rush แต่ว่าผมว่าใช้ไปก็ไม่มีประโยชน์แล้วตอนนี้แม่งน่าจะตายก่อนนะ เฮ้ย เชี่ย Gigantic Rage ใช้ไม่ได้วะทำไมวะ งั้นใช้แบบนี้เลยแล้วกันดู damage สักก่อน เฮ้ยเฮ้ยเชี่ย นี่ Burning Shot บ้าจริง นี่เรานี่เราไม่ได้ใช้ power rush เลยนะ โดยรวมก็รู้สึกว่าเราจะเลือกคู่ศัตรูยากไปนะ <laughs> เอาใหม่เอาใหม่ ไอ้บ้าเอ้ยนี่เราทำบ้าอะไรวะเนี่ย หมดกันที่แนะนำไป เอิ่มงั้นเป็นนี่แล้วกัน
私は何としても生き残る。
ท็อปโป แบบเดิม เล่นกับใครไม่เล่นเล่นกับโกจิต้าน่าจะเลือกคู่ต่อสู้ผิด <laughs> โกจิต้าน่าจะเก่งไปนะฮะ อืม งั้นท็อปบอลเนี่ยเพราะว่าเราช้าด้วยแหละอ๋อ เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วโอ้โห มาดูกันว่า Gigantic Rage จากเทพแค่ไหนอุ้ย
貴様に何ができる。
มันจับว่ะ มา ให้มันโจมตีครับนี่ นี่นี่ Gigantic Rage เคาน์เตอร์แบบแม่นๆนี่มันทำไมมันรอบนี้มันได้วะเนี่ย เฮ้ยนี่ท็อปโปว่าไงนายก็เจ๋งดีนี่ โอ้โห โอ้โห เฮ้ย โอ้โห มันนึกว่ามันใช้ไอ้ท่าลูกบอลทำลายล้างไอ้ชิบหายเออ ไม่ตายเถอะช่วยไม่ได้วะนี่ ปึ๊บตีพี่ไหวพริบดีกว่าวะน้องเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รอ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  อ๋อ นี่มีเคาน์เตอร์ กระแทกอากาศที่ล่องหน แต่วันนี้ละนี่ปื้อพี่ทำอะไร นี่เล่นสายเทคนิคแม่งเลย คือไม่ได้เล่นสายเล่นสายเทคนิคนี่ปึ๊บไป สรุปกูไม่ได้ใช้แล้วไอ้ท่าที่เรียกว่า เออโอ้ ชิบกายละชิบหายละชิบหายละชิบหายละอันนี้ชิบหายของแท้ ช่วยไม่ได้ว่ะ burning strike อี เร่งด่วนเร่งด่วน ทำไมเราบางจังวะ แบบมันบางมากเลยนะ โอเคสรุป power rush ไม่ได้ใช้นะส่วนท่า power rush ทุกคนก็เอาไปปรับแต่งตามใจได้นะ ไอชิบเบยนี่กูทำเชี่ยอะไรวะเนี่ย ก็จะเป็นช่วงเฟลของเรานั่นเองนะเราแม่งแบบ ไอสัตว์ <laughs> กูเล่นเชี่ยอะไรวะเนี่ย <laughs> คนดูแม่งคงแบบคิ้วขมวดแล้วก็ไอเชี่ยอะไรวะเนี่ยมันแนะนำกูจริงเปล่าอะไรเงี้ย <laughs> ไม่เป็นไร ก็ถือว่าได้โชว์ประสิทธิภาพของ เอ่อไอ้ท่า burning shot นะ <laughs> ไม่ต้องโชว์ก็ได้มั้งพี่ แม่ นี่มันบ้าอะไรวะเนี่ย Water Simulator ไม่อะเคยเล่นครั้งหนึ่งไม่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ อืม แบบมันสวยเหลือเกินก็สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะก็คือมาโชว์ห่วยนั่นเองนะเป็นไอ้ห่วยคนหนึ่งนั่นเองนะ <laughs> ก็เป็นการแนะนำ skill มากกว่าที่จะเป็นการที่โชว์ประสิทธิภาพนะ จากที่สังเกตมา มา part นี้ก็มีแค่นี้แหละครับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะฮะ ไว้เจอกันใหม่ใน part หน้าสวัสดีครับ